สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับลุงหงาเครื่องอัดฟางนะครับ วันนี้นะครับจะพามาชมการทดสอบระบบ ของ อินเตอร์ สี่สามห้า ดี นะครับ ตัว สี่สามห้า ดี นะครับ ถือว่าเป็นตัวที่หายากนะครับ นานๆจะมีมาทีนะครับ คันนี้นะครับลูกค้าจากจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ได้จองทางออนไลน์ไว้นะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ลูกค้ามากๆนะครับ ใครที่มองหาเครื่องอัดฟางไว้ใช้งานนะครับ สามารถโทรสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด เก้า สี่ ห้า สาม นะครับ ศูนย์ เก้า สาม ห้า เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ราคาเครื่องนะครับ เริ่มต้นที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อินเตอร์ สี่สามห้า ดี นะครับ กับ อินเตอร์ สี่สามห้า นะครับ ที่แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ก็คือชุดหัวมัดนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมชุดหัวมัดนะครับ ว่า สี่สามห้า ดี หน้าตาชุดหัวมัดเป็นยังไงนะครับ ใครอยากมาชมเครื่องอัดฟางนะครับ มาชมที่ร้านได้เลยนะครับ ที่ตั้งของร้านอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ เส้นสุรินทร์สังขะ กมที่ สิบเก้า มาตะเคราะห์นะครับ ลักษณะของชุดหัวมัดนะครับ ก็จะคล้ายกับ พวกนิวฮอลแลนด์นะครับ ตัวนี้นะครับ ดูแลรักษาง่ายนะครับ ที่ตั้งของร้านนะครับ สามารถ search หาทาง Google Map ได้เลยนะครับ พิมพ์ไปว่าลุงหงาเครื่องอัดฟางนะครับ หรืออยากติดตามทาง Facebook นะครับ ก็พิมพ์ไปว่าเครื่องอัดฟางมือสองราคาถูก หรือว่าลุงหงาเครื่องอัดฟางก็ได้นะครับ ยังไงก็ฝากกด ติดตามทางเพจนะครับ ให้เราด้วยนะครับ เราจะมีการอัปเดตข้อมูลนะครับ เครื่องเข้าใหม่การจัดส่งนะครับ ลูกค้า เมื่อรับชมคลิปวิดีโอแล้วนะครับ อย่าลืมกด ถูกใจให้คลิปเรานะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางร้านเรานะครับ ทางร้านจะมีเครื่องเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เครื่องทางร้านนะครับ เป็นเครื่องนำเข้าจากต่างประเทศนะครับ ไม่เคยใช้งานในไทยนะครับ ทุกคันนะครับ เช็คพร้อมใช้ มีการทดสอบระบบก่อนส่งทุกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ